สวัสดียามบ่ายครับทุกคน นำบรรยากาศนะครับสวนสัตว์เล็กๆนะครับกลางห้าง ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ บังเอิญเจอนะครับก็เลยถ่ายภาพแบบรวดเร็วเลยนะครับ ถ่ายมาจากข้างบนครับจะเห็นว่าภาพไม่ชัดเลยต้องขออภัยนะครับ จากบริเวณบันไดเลื่อนนะครับชั้นบนสุดมองลงมานะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะนำเสนอนะครับเป็นการเก็บภาพไว้เฉยๆนะครับ ไปคิดมานะครับตัดสินใจนำมานำเสนอดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้น้องๆยังปิดเทอมอยู่นะครับ เชื่อว่างานยังคงมีอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของสัปดาห์ที่แล้วนะครับน่าจะเป็นตลอดเดือนนี้นะครับ สำหรับสวนสัตว์เล็กๆนะครับกลางห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ
กวางดาว
น้องๆจะต้องเสียค่าบัตรเข้าชมนะครับตอนนี้ไม่ทราบเรทจริงๆเลยนะครับต้องขออภัย
สวย
ในงานจะมี
อ้าว
กวางนะครับมี
สัตว์แปลก
กวางซีก้านะครับที่เป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์ นารานะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าไปโอซาก้าก็ต้องไม่พลาดที่จะไปเมืองนาราไปดูสวนกวางนะครับ แต่ว่าในงานนี้ดูกันกลางห้างเลยนะครับแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายแต่ก็ยังดีกว่าบินไปที่เมืองนารานะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับดูที่นี่ก็น่าจะไม่กี่ตังค์นะครับเด็กๆจะได้ร่วมกิจกรรมข้างในด้วยนะครับคล้ายๆกับเป็นเขาวงกตนะครับข้างใน จากการสังเกตจากข้างบนนะครับ มีตัวพิกมี่ด้วยนะครับแล้วก็เท่าที่เห็นนะครับ ภาพไม่ชัดนะครับต้องขออภัยพยายามจะให้เห็นบรรยากาศนะครับ ขอบคุณครับทุกคนถ้าว่างมีเวลาก็เชิญนะครับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับพาน้องๆไปเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ